สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูรีวิวการใช้งานของ Xiaomi Smart Band 7 Pro กันค่ะ ตัวนี้ซื้อมาเป็น Global Version นะคะ ราคาก็ประมาณ 2,000 ต้นๆ เท่านั้นเอง ถ้าใครสนใจพิกัดร้านที่แม่โบซื้อมาอยู่ใต้คลิปนะคะ ก็เข้าไปดูกันได้เลย สเปคคร่าวๆของรุ่นนี้หน้าจอจะเป็น AMOLED ขนาด 1.64 นิ้ว มีโหมดออกกำลังกายมาให้ถึง 117 โหมด ส่วนกันน้ำอยู่ที่ระดับ 5 ATM ใส่ว่ายน้ำได้นะคะ สีนี้ที่สั่งมาเป็นสีงาช้างหรือว่าสีไอวอรี่ค่ะ ตัวเรือนทำจากวัสดุไฟเบอร์โพลิเมอร์ สวยงามหรูหรามาก สายเป็น TPU นะคะ สามารถถอดสายเปลี่ยนได้ รุ่นนี้ไม่มีปุ่มใดๆให้มาเลยนะคะ วิธีการเปิดเครื่องก็ให้เราต่อสายชาร์จแบบนี้ค่ะ โลโก้ Xiaomi ก็จะขึ้นมา ส่วนแบตเตอรี่ รุ่นนี้มีแบตเตอรี่ให้มา 235 มิลลิแอมป์นะคะ ตัวนี้ Global Version อย่างที่บอกรองรับภาษาไทยได้ค่ะ การใช้งานอย่างแรกนะคะ ก็ต้องดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชันชื่อว่า Mi Fitness นะคะ สามารถใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็ต้องล็อกอินเข้าสู่ระบบของ Xiaomi ด้วย ตอนนี้ก็ล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรากดอนุญาตการเข้าถึงแอป จากนั้นก็เชื่อมต่อแอปนะคะ โดยการสแกน QR Code แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็กดอนุญาตการเข้าถึงอีกนะคะ ต่อมาก็ให้กดเครื่องหมายถูกที่หน้าจอ Smart Band แล้วก็มาเปิดการแจ้งเตือนของแอป Mi Fitness ด้วยนะคะ กดเลื่อนเปิดได้เลย จากนั้นนะคะแอปเขาก็จะให้เราอัปเดต Smart Band ก็กดดาวน์โหลดแล้วก็อัปเดตไปนะคะ ตอนนี้ก็พร้อมใช้งานแล้วค่ะ แต่มาดูการตั้งค่าในแอปกันก่อนนะ เมนูแรกเป็นการเลือกหน้าปัด Smart Band ก็มีให้เลือกเยอะมาก แล้วก็สามารถเลือกภาพที่อยู่ในมือถือเนี่ยมาเป็นหน้าปัดนาฬิกาของเราได้ เมนูต่อมาเป็นการเปิดแจ้งเตือนแอปต่างๆ ก็สามารถเลือกได้นะคะว่าเราต้องการแจ้งเตือนทั้งหมด หรือว่าเลือกเฉพาะบางแอปที่เราต้องการ จริงๆแอปนี้เขามีเมนูภาษาไทยนะคะ แต่พอดีมือถือแม่โบใช้เป็นเมนูภาษาอังกฤษ ก็ไปเปลี่ยนภาษาในมือถือนะคะ ให้เป็นภาษาไทย เมนูก็จะเป็นภาษาไทยค่ะ ต่อมาเป็นการเตือนสายเรียกเข้า ในนี้สามารถตั้งให้สั่นเตือน แล้วก็สามารถตั้งข้อความตอบกลับเป็น SMS ในกรณีที่เราติดธุระไม่สามารถรับสายได้ แต่ก็ไม่สามารถกดรับคุยสายสนทนาได้นะคะ เมนูอัตราการเต้นของหัวใจ ก็สามารถตั้งให้วัดแบบต่อเนื่อง แล้วก็แจ้งเตือนเมื่อหัวใจเต้นเร็วหรือว่าช้าผิดปกติได้ด้วยนะคะ การนอนหลับก็จะมีฟังก์ชันติดตามแล้วก็ตรวจวัดการหายใจ รวมไปถึงสรุปคุณภาพการนอนหลับของเราด้วย การตรวจวัดออกซิเจนในเลือดนะคะ ก็สามารถตั้งสั่นให้เตือนเมื่อมีออกซิเจนในเลือดต่ำเกินไป ความเครียดก็สามารถตั้งให้วัดความเครียดได้ตลอดทั้งวัน แล้วก็สามารถตั้งเตือนให้ผ่อนคลายได้อีกด้วย แล้วก็ยังมีการยืนนะคะ หรือว่าการแจ้งเตือนเมื่อเรานั่งนาน แล้วก็มีเมนูสภาพอากาศ และเมนูกล้อง ถ้าจะใช้งานนะคะ ก็จะเป็นเหมือนการกดชัตเตอร์ Smart Band เพื่อถ่ายภาพนั่นเอง ในส่วนระบบก็จะมีการตั้งค่า widget ก็เลือกเมนูที่เราใช้งานบ่อยๆมาไว้ได้ การเรียงแอปก็เป็นการเรียงเมนูการใช้งานใน Smart Band เค้าโครงแอปนะคะ ก็ชอบแบบตารางหรือว่าคุ้นแบบรายการอันนี้ก็เลือกตั้งได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีโหมดพักหน้าจอ การปลดล็อกหน้าจอมือถือ และล่างสุดก็คือการยกเลิกการจับคู่มือถือกับ Smart Band ค่ะ ในส่วนของหน้าสุขภาพก็จะมีข้อมูลการออกกำลังกาย ข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพของเรารวมอยู่ในหน้านี้ จะดูย้อนหลังกี่เดือนกี่ปีก็กดเข้าไปดูได้ มาดูที่ตัว Smart Band กันบ้างค่ะ จากหน้าหลักนะคะ ปัดลงมาก็จะเป็นการแจ้งเตือนจากแอปต่างๆ รองรับภาษาไทยนะคะ ฟอนต์อาจจะไม่หนาเหมือนอีกค่ายนึง แต่ก็อ่านง่ายชัดเจนดีค่ะ ถ้าปัดซ้ายก็จะเป็น Amazon Alexa นะคะ ถ้าใครมีอุปกรณ์ก็จะใช้เมนูนี้ได้นะ ถัดมาเป็นสภาพอากาศ แล้วก็ควบคุมการเล่นเพลง ถ้าไม่ใช้เมนูไหนนะคะ ก็ตั้งเมนูที่ใช้มาแทนได้ และถ้าปัดขวานะคะ ก็จะเป็นเมนูย่อยต่างๆ รวมไปถึงการตั้งค่า Smart Band ก็กดเข้ามาตั้งตรงนี้ได้ และถ้าปัดขึ้นก็จะเจอเมนูต่างๆ ที่ชอบเลยนะคะ ก็คือสีสันเนี่ยสวยมาก แล้วการทัชเนี่ยก็ไหลลื่นได้ดีเลย รุ่นนี้มี GPS ในตัวนะคะ ก็เหมาะมากสำหรับสายวิ่งมาราธอนหรือว่าปั่นจักรยาน แต่กีฬาประเภทอื่นก็มีให้เลือกนะคะ เพราะว่ามีโหมดออกกำลังกายให้ถึง 117 โหมด ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่ามีถึงหรือเปล่า ไว้ว่างๆจะลองนับเล่นๆ แล้วก็จะมาบอกอีกทีนึงนะคะ ต่อมาก็เป็นข้อมูลกิจกรรมค่ะ แล้วก็ข้อมูลสถิติประจำวัน อันนี้นะคะก็เป็นเหมือนโปรแกรมการฝึกวิ่งค่ะ แล้วก็การวัดอัตราการเต้นของหัวใจ อันนี้ก็วัดแบบอัตโนมัตินะคะ มีรายละเอียดให้ดูครบถ้วน สามารถตั้งค่าเพิ่มเติมได้ ต่อมาก็วัดระดับออกซิเจนในเลือดกันค่ะ อันนี้ก็ต้องใส่แล้วก็อยู่นิ่งๆนะคะ รอสักครู่หนึ่งจะได้ค่าออกซิเจนในเลือดประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีการนอนนะคะ ความเครียด การฝึกลมหายใจ ปฏิทินคำนวณรอบเดือนของคุณผู้หญิง เมนูนี้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าสามารถแจ้งเตือนก่อนมีประจำเดือนมาได้ด้วย ต่อมาเป็น Amazon Alexa นะคะ ตอนนี้แม่โบก็ไม่มีอุปกรณ์เชื่อมต่อให้ดูนะคะ ถ้าใครมีก็ไปลองใช้กันดูค่ะ ถัดมาเป็นสภาพอากาศ แล้วก็เมนูกำหนดการต่างๆ เมนูควบคุมการเล่นเพลง ในนี้ก็สามารถเลื่อนเพลงแล้วก็ปรับระดับเสียงเพลงได้เมนูกล้อง วิธีการใช้งานก็ไม่ยากค่ะ เปิดการใช้งานในแอปก่อน แล้วก็กดเครื่องหมายถูกที่ Smart Band เปิดกล้องในมือถือนะคะ แล้วก็กดถ่ายภาพจาก Smart Band ได้เลยค่ะต่อมาเป็นการตั้งปลุกนะคะ แล้วก็นาฬิกาจับเวลา ถัดมาก็เป็นเมนูตัวจับเวลา ก็เหมือนกับการนับเวลาถอยหลังนะคะ ถ้าเล่นเวทเมนูนี้จะมีประโยชน์มากๆ เมนูไฟฉายค่ะ ก็เอาไว้ส่องเล็กๆน้อยๆในยามฉุกเฉินนะ การค้นหามือถือ ถ้าลืมมือถือไว้ตรงไหนเราหาไม่เจอนะคะ กดเมนูนี้มือถือของเราก็จะมีเสียงสัญญาณดังขึ้น ไอคอนลูกโลกอันนี้เป็นเมนูช่วยเหลือนะคะ สามารถสแกนเข้าไปดูวิธีการใช้ได้ และสุดท้ายก็เป็นการตั้งค่า Smart Band ในนี้ก็จะมีการตั้งค่าหน้าปัดนะคะ ก็สามารถเลือกหรือว่าโหลดเพิ่มจากในแอปมาไว้ได้ แล้วก็มีเลือกระดับความสว่างของหน้าจอ อันนี้ก็สามารถเลือกได้นะคะ ต่อมาก็เป็นการล็อกหน้าจอ ส่วนเปิดตลอดเนี่ยก็จะมีนาฬิกาขึ้นแบบนี้นะ ถ้าชอบก็เปิดเอาไว้ และยกขึ้นเพื่อปลุกนะคะ ก็จะเป็นการยกข้อมือเพื่อดูเวลานั่นเอง ส่วนการสั่นนะคะก็มี 2 ระดับค่ะ เลือกได้ว่าจะเอาแรงหรือว่าแบบปกตินะ นอกจากนั้นก็จะมีโหมดห้ามรบกวน การตรวจจับการออกกำลังกายแบบอัตโนมัตินะคะ เข้าโครงแอป การล็อกหน้าจอมือถือ ส่วนระบบก็จะมีให้เรา reboot ปิดเครื่อง แล้วก็ reset smart band ของเราค่ะ